ขยับขยาย ครูไอลงด้านล่าง ป๋าตะวันขึ้นด้านบน สองขุนพลรถขุด สังกัดทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง เคลียร์ต่อไปเรื่อยๆครับ ไปคุณปู่นำหน้า SK 200 โกเวโก้ ฝั่งนี้ก็อุ้มใหญ่ๆครับ ดินโคลน นะครับ ดินบวกโคลนปะปนขึ้นไป ในชั้นแรก เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะเป็นทรายแหละ ชั้นนี้เนี่ยยังไม่ได้ระดับ นะครับ ชั้นต่อไปเราไปไล่เก็บมาจากนู่นนะ น้ำท่วมนะป่าเจาะนี่ก็เปิดทางน้ำอยู่ งานขุดลอก กุดตาดาครับติดกับแม่น้ำมูล บ้านกระทุ่มยิ่งเจริญนะครับที่อำเภอแคนดง บุรีรัมย์ ขุดไปน้ำออกไป ทอยโยนออกไปก่อน โยน2ต่อนะครับ โยนครั้งแรกนี่แหละพอวางนี่แหละ โยนครั้งที่2นี่ขึ้นฝั่ง นอกเหนือจากแนวเขตของ ไอตัว ลำน้ำ โยนครั้งที่2นี่อยู่ในแนวเขตหลังคัน ไปเรื่อยๆครับ ฝั่งของครูไอนี่เก็บจากด้านล่างทอยขึ้นข้างบน นะมีไม้ มาคอยยืนนะครับ คอยเหยียบคอยเดิน บางจุดก็โคลนเยอะหน่อยก็จะ ยืนลำบากเราก็จะใช้ไม้ ป๋าตะวันยืนสบายๆครับ เคลียร์พื้นที่นำหน้าไปก่อนนะครับแนวเขตหลังคัน เคลียร์ลิงก์ไปด้วย อยู่ในระยะ400เมตร ความยาวก็ทั้งหมด800เมตร ก็มาในครึ่งทางละ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ขุดไปน้ำออกตามหลังเลย ก็ดูกันไปเรื่อยๆแล้วครับ บรรยากาศของทีมงานฟ้าบันดาลก็จะประมาณนี้ บางทีก็เจอปลาไหลด้วยนะ เนี่ยขยับไป เดี๋ยวปลาเจาะ เคลียร์เส้นทางน้ำสูบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวก็ ลงมาลุยแล้วครับ ไปเรื่อยๆ